การศึกษาคือความมั่นคงของประเทศ การศึกษาต้องสร้างให้คนไทยมีทัศนคติที่ดีและถูกต้อง มีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคงเข้มแข็ง มีอาชีพ มีงานทำ และมีความเป็นพลเมืองดี มีระเบียบวินัย โรงเรียนศึกษาพิเศษเขตพัฒนาพิเศษเฉพาะกิจจังหวัดชายแดนภาคใต้ เป็นโรงเรียนในสังกัดสำนักบริหารงานการศึกษาพิเศษ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ จัดตั้งในราชกิจจานุเบกษา เมื่อวันที่ 18 มีนาคม 2559 จัดการศึกษาให้แก่เด็กพิการ 5 ประเภทความพิการ ประกอบด้วย บุคคลที่มีความบกพร่องทางการได้ยิน บุคคลที่มีความบกพร่องทางสติปัญญา บุคคลที่มีความบกพร่องทางร่างกายหรือการเคลื่อนไหว บุคคลที่มีความบกพร่องทางการเห็น และบุคคลออทิสติก โดยมีเป้าหมายการให้บริการในจังหวัดยะลา จังหวัดปัตตานี จังหวัดนราธิวาส และ 4 อำเภอของจังหวัดสงขลา ได้แก่ อำเภอจะนะ อำเภอนาทวี อำเภอสะบ้าย้อย และอำเภอเทพา ปีการศึกษา 2559 ถึง 2564 โรงเรียนอยู่ในระหว่างการดำเนินการก่อสร้าง จึงเปิดทำการเรียนการสอนในสถานที่ตั้งชั่วคราว ภายในศูนย์การศึกษาพิเศษ เขตการศึกษา 2 จังหวัดยะลา ต่อมาเมื่อวันที่ 17 พฤษภาคม 2564 การดำเนินงานก่อสร้างแล้วเสร็จ จึงย้ายโรงเรียนมายังสถานที่แห่งใหม่ ซึ่งตั้งอยู่เลขที่ 99 หมู่ 7 บ้านพงกาเสาะ ตำบลบุดี อำเภอเมืองยะลา จังหวัดยะลา แต่ในขณะนั้นเกิดการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด-19 จังหวัดยะลา โดยผู้ว่าราชการจังหวัดยะลา จึงขอความอนุเคราะห์ใช้สถานที่ของโรงเรียนศึกษาพิเศษ เขตพัฒนาพิเศษเฉพาะกิจจังหวัดชายแดนภาคใต้ เป็นโรงพยาบาลสนามประจำจังหวัดยะลา ตั้งแต่วันที่ 1 พฤษภาคม 2564 ถึง 30 กันยายน 2565 โรงเรียนจึงจัดการเรียนการสอนผ่านระบบออนไลน์ 3 รูปแบบ คือ รูปแบบที่ 1 แบบ On Hand รูปแบบที่ 2 แบบออนไลน์ รูปแบบที่ 3 แบบ On Demand ต่อมาภายหลังกระทรวงสาธารณสุขได้ประกาศยกเลิกโควิด-19 จากการเป็นโรคติดต่ออันตราย เป็นโรคประจำถิ่น ทางโรงเรียนจึงจัดการเรียนการสอนรูปแบบออนไซต์ในภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2564 โดยเปิดสอนนักเรียนระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงมัธยมศึกษาปีที่ 6 สำหรับปีการศึกษา 2565 นี้ ทางโรงเรียนได้เปิดถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ปัจจุบันมีนักเรียนทั้งหมด 310 คน ประกอบด้วย บุคคลที่มีความบกพร่องทางการเห็นจำนวน 5 คน บุคคลที่มีความบกพร่องทางการได้ยินจำนวน 56 คน บุคคลที่มีความบกพร่องทางสติปัญญาจำนวน 170 คน บุคคลที่มีความบกพร่องทางร่างกายหรือการเคลื่อนไหวจำนวน 28 คน บุคคลออทิสติกจำนวน 51 คน และบุคลากรจำนวน 59 คน ชาย 13 คน และหญิง 46 คน ด้านอาคารสถานที่ โรงเรียนมีอาคารรองรับนักเรียน ประกอบด้วย อาคารเรียน 2 ชั้น ได้แก่ อาคารเรียนสำหรับนักเรียนที่มีความบกพร่องทางการเห็นจำนวน 1 หลัง อาคารเรียนสำหรับบุคคลที่มีความบกพร่องทางสติปัญญาจำนวน 1 หลัง อาคารเรียนสำหรับนักเรียนที่มีความบกพร่องทางร่างกายหรือการเคลื่อนไหวจำนวน 1 หลัง อาคารเรียนสำหรับบุคคลออทิสติกจำนวน 1 หลัง อาคารเรียน 4 ชั้นสำหรับบุคคลที่มีความบกพร่องทางการได้ยินจำนวน 1 หลัง อาคารอเนกประสงค์ 2 ชั้นจำนวน 1 หลัง ซึ่งเป็นอาคารสำนักงานของโรงเรียน อาคารหอนอน 3 ชั้น ประกอบด้วย อาคารหอนอนนักเรียนหญิงจำนวน 2 หลัง อาคารหอนอนนักเรียนชายจำนวน 2 หลัง จัดไว้สำหรับนักเรียนอยู่ประจำ และยังมีอาคารละหมาดอีกจำนวน 2 หลัง ประกอบด้วย อาคารละหมาดชายและอาคารละหมาดหญิง อาคารหอประชุม โรงอาหารจำนวน 1 หลัง อาคารโรงหุงต้มจำนวน 1 หลัง อาคารบ้านพักครูแบบแฟลต 8 หน่วยจำนวน 1 หลัง และอาคารบ้านพักภารโรงแบบแฟลต 8 หน่วยจำนวน 1 หลัง ด้านการบริหารและทิศทางการพัฒนาโรงเรียน
บริหารงานโดย นายมามะสุฟี อารง ผู้อำนวยการโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 41 จังหวัดยะลา ปฏิบัติหน้าที่ผู้อำนวยการโรงเรียนศึกษาพิเศษ เขตพัฒนาพิเศษเฉพาะกิจจังหวัดชายแดนภาคใต้ นางชลิตาชัยทอง นายสุรศิลป์จันดำ รองผู้อำนวยการ
อักษรย่อโรงเรียน สสจชต สีประจำโรงเรียน ชมพูเทา วิสัยทัศน์ เป็นสถานศึกษาที่มีคุณภาพมาตรฐานการศึกษา ผู้เรียนมีทักษะในการดำรงชีวิต ปรัชญา น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาพัฒนาผู้เรียน อัตลักษณ์ รักชาติ ศาสน์กษัตริย์ อยู่อย่างพอเพียง มีจิตสาธารณะ เอกลักษณ์ เป็นศูนย์กลางการเรียนรู้เพื่อคนพิการในชายแดนใต้ ด้านหลักสูตรและการจัดการเรียนการสอน จัดการสอนตามหลักสูตรแกนกลางการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 สำหรับบุคคลที่มีความบกพร่องทางการเห็น บุคคลที่มีความบกพร่องทางการได้ยิน บุคคลที่มีความบกพร่องทางร่างกายหรือการเคลื่อนไหว
สอน 8 กลุ่มสาระ ได้แก่ ภาษาไทย คณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ สังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม สุขศึกษาและพลศึกษา ศิลปะ การงานอาชีพและเทคโนโลยี ภาษาต่างประเทศ หน้าที่พลเมือง สำหรับนักเรียนที่มีความบกพร่องทางสติปัญญาและบุคคลออทิสติก จัดการเรียนการสอนตามกิจกรรม 6 ทักษะ ได้แก่ ทักษะการเคลื่อนไหว ทักษะทางภาษาและการสื่อสาร ทักษะทางสังคมและการดำรงชีวิต ทักษะการช่วยเหลือตนเองและสุขอนามัย ทักษะวิชาการ และทักษะอาชีพ วิชาเพิ่มเติมได้แก่ กิจกรรมบำบัด กายภาพบำบัด กิจกรรมเสริมอาชีพ และกิจกรรมศาสนกิจ มีการจัดทำโครงการระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน เพื่อเป็นการตรวจสุขภาพนักเรียนและเตรียมความพร้อมในการเรียนรู้ มีการจัดทำระบบสารสนเทศ เยี่ยมบ้านนักเรียน เพื่อรู้จักนักเรียนเป็นรายบุคคลผ่านระบบออนไลน์ มีการสร้างภาคีเครือข่ายในการส่งเสริมการเรียนรู้และความปลอดภัย อาทิ มหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติ จังหวัดยะลา กิจกรรมทักษะกีฬาสู่ความเป็นเลิศ ประกอบด้วย กีฬาว่ายน้ำ คณะพยาบาลศาสตร์ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานี ในการจัดทำหลักสูตรสำหรับนักเรียนออทิสติก เครือข่ายผู้ปกครองและชุมชน ในการส่งเสริมการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ วัฒนธรรมในท้องถิ่น กิจกรรมกวนอาซูรอ หมวดเฉพาะกิจตำรวจยะลา 9122 ในการเข้ามารักษาความปลอดภัย รวมทั้งลาดตระเวนพื้นที่โดยรอบตลอด 24 ชั่วโมง ปัจจุบัน โรงเรียนอยู่ระหว่างการดำเนินการก่อสร้างถนน รวมทั้งระบบสาธารณูปโภค จึงใช้อาคารเรียนสำหรับการจัดการเรียนการสอนแก่นักเรียนจำนวน 2 อาคาร คืออาคารเรียนสำหรับบุคคลที่มีความบกพร่องทางการได้ยิน และอาคารเรียนสำหรับบุคคลที่มีความบกพร่องทางสติปัญญา เนื่องจากเป็นอาคารที่อยู่ใกล้กับหอพัก เพื่อป้องกันอุบัติเหตุที่จะเกิดขึ้นขณะดำเนินการก่อสร้าง นอกจากนี้ยังมีการจัดเวรยามดูแลรักษาความปลอดภัย แก่นักเรียนประจำหอพัก มีเวรประจำวัน เพื่อควบคุมความเสี่ยงในการดำเนินการสร้างความปลอดภัย และป้องกันอุบัติเหตุที่อาจจะเกิดขึ้นได้ ตามแต่สถานการณ์ และตามนโยบายของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ